เราล้างอันนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็เทเฟรนช์ฟรายเข้ามาเลย เทเทเข้ามาเลย อ่าแบบเอ้าทำไมมันเทอย่างนี้
เอ้า
เท แบบนี้ เนี่ยดูแกกัดอะไรเนี่ยก็เทดีๆเอง
อ๋อ
ต้องให้แบบว่าเสียงดังเหรอถึงจะ ไม่ต้องเทเยอะ เอาแบบพอดีตัวเองกินน่ะ
โอเค
โอเค พอ
ทำไมมันเย็นจัง
โอเค
เย็นมากเลย
ลองแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเผลอกินไม่หมด
อันนี้ ใช่
โอเคเพราะว่ามามะไม่กินเอากินคนเดียว
ใช่
ที่เหลือก็ต้องหมัก
เก็บ
แล้วก็เก็บในตู้เย็นโอเคค่ะ ใส่ไปแล้วนะคะ
เอาแบบเฟรนช์ฟราย
กดก่อน
กดเลยนะ
เขาก็กดเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฟรนช์ฟรายอันไหนอ่ะมันไม่มันต้องกดตรงนี้กด
กดตรงนี้
หาเฟรนช์ฟรายเออ เฟรนช์ฟรายอันไหนอ่ะ
อ่ะอันนี้คือไก่
ไม่ไม่ใช่อันนี้คือไก่เอากดอะ
อันนี้ไก่
กดไอ้ กดให้แรงหน่อยเอออีก เออเฟรนช์ฟรายยัง ยังอีกอันนึง เออเฟรนช์ฟรายแหละ
มองไม่เห็นเลย
นี่
โอเค
มันเออกระดุกกระดิกเนี่ยสิบห้านาทีเลยอ่ะเออกดไป เออแล้วก็กดให้มันมีไฟเราดู เราดูง่าย
อืม กดอัดบาน
กดให้มันแรงหน่อยเนี่ย เดี๋ยวจะดู เห็นไหม
เห็น
มันต้องใช้เวลาสิบห้าวินาที โอเคสิบห้าวินาที เรารอก่อน
โอเคจะปิดคลิปลาก่อนสกูปคลิปลากัน
เดี๋ยวถ้ามันถึงเวลาเราจะเปิด ถ่ายต่อโอเค ที่เราทำเมื่อกี้นี้นะคะเอาออกมาแล้วนะคะ ฮ่า ทำเองจะเอามามามา เอาออกให้
แซ่บหลายไหมครับ รสชาติดิจิตอล
ลองเหรออร่อยไหม
ทีเดียวหมดเลยเหรอในคลิปนี้มันคือกินหมดเลยสามเอิกในครึ่งขวดแล้วเนี่ยโอ้โห
อร่อยไหม
แป๊บซี่ดูอยู่ เลยผมดูสักทีนึงเขาไม่เลอเลยอ่ะผมอยากเห็นเขาเลอหนึ่งครั้ง
อร่อยจนไม่พูดเลย อร่อย อร่อยจนไม่พูดเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ลองหนึ่ง เราไม่ใส่เออ
มีกระเป๋าไง
มะเขือเทศเหรอ
แม่ม่อนชี้ชี้หนูน่ารักไหม
ซอสมะเขือเทศเหรอ
น่ารัก แต่แต่ว่าห้องมันรกมากเลยอะทำยังไงดีนะ
อร่อย
ทำไงอะ แม่ แม่ช่วยเก็บหน่อยนะ
อืม
ทีแรกก็ว่าจะไม่เก็บให้หรอกนะแต่แพ้เสียงในหัว